อย่าหาทำเฮ็ดนะแม่หนูช๊อค โอ้ยหัวกูก็ได้ ชีวิตกูนี่บ่แล้วดอกเนาะกับผมนี่กูกับผู้ขาผู้เดียวนี่แหละ อีต้นต้นแห่ร้านทำผม ฝีมือดีมีชื่อเสียงในจังหวัดพะเยานะคะ ต้นแห่นะคะร้านทำผมต้นแห่ที่พะเยาใครอยากเฮ็ดเด้อค่ะเด้อไปเลยค่ะอยู่เยื้องบขสพะเยาไม่รู้จักถามคนในบขสพะเยาก็ได้ว่าร้านต้นแฮอยู่ไหนนะคะ ไปได้รับ ลูกรับบ่ได้แม่ ใครบอกให้แม่ไปกัดสีผม ใครบอกให้แม่ไปทำแบบนั้นหนูเห็นหนูรับไม่ได้หนูช๊อคว่าซั่นห่วย มึงคือบอกแบบนั้นแบบนี้เฮ็ดให้กูเด้อ ใจออกได้ปากแต่กูผวาได้แบบผวาตัวเอง มึงอย่าเว้าคำนั้นติล่ะมันเป็นหยัง อย่าหาทำหนูเป็นเจ้าของร้านเสริมสวยแม่ก็เคยเรียนเสริมสวยมาก่อนห้วยกูก็เรียนสมัยเก่าเนาะ กูบ่ได้รู้เทคนิคใหม่แหละกูว่าผมกูมันบ่กินกูก็ฟาดหมดแล้วกัดสีผมหมดแล้วกูกับแม่กูว่าซั่นว่า หนูเห็นคลิปหนูช๊อค อย่าหาทำขอร้องว่าซั่นอ้าวเว้นกรรมงานเขากูอีกไว้ มึงสิขอร้องแบบใดล่ะคะคุณลูก จัดไปที่บาท ลูกว่าอย่าหาเฮ็ดอีกลูกช๊อค ลูกถ่ายให้เบิ่งอีกว่า หนูเปิดทีวีใหญ่ๆในร้านให้ลูกค้าดูโอ้โห ตายแล้วแม่กูว่าซั่นว่า โอ้ยกูก็สั่งผมงอกเนาะมันงอกบ่เต็มเนาะ ก็หนูบอกแล้วว่าให้มา เอาไปจังไหนใครเฮ็ดงานอยู่ก็มาสิไปอยู่ปีหน้าน่ะเมืองไทยน่ะกูไปหามึงแน่นอนแล้วว่าซั่นบอก ไปจัดการแบบนี้แบบนี้เลยแม่ไปจัดการตามหนูสั่งเลยว่าซั่น โอ้ยเนาะกำเวรกูต้องไปเข้าอินเทอร์เน็ตต้องเสียเงินอีกแม่นบ่นี่ก็เลยว่า ก็เลยได้ไปเสียเงินอีกพี่น้องสั่งของมานี่ สั่งของมาแล้วนี่ ตามเขาสั่ง บัดนี้ตามเขาสั่งได้เฮ็ดผิดอีกค่าแดกดาก เลิกงานมาพัสดุก็ยังบ่ได้แกะ ลูกถามถึงไหนแล้วว่าซั่นฮอดบ้านฮอดบ้านแล้วอาบน้ำก่อนหยุดอย่าสระผมว่าซั่นอย่าสระจังได๋อีแม่สระผม โทรหาเขาบัดนี้แม่ทำอะไรกูอยู่ในห้องน้ำรับกล้องสิรับจังได๋เนาะคนแก้ผ้าอยู่เดี๋ยวก่อนใส่เสื้อผ้าก่อน ล้างผมซื่อๆ สระผมล้างหัวซื่อๆไม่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 มันต้องใช้มันต้องทำผมแห้งนะแม่ ห่วยกูเป่าเอาก็ได้ก็เลยว่าทั้งเป่าทั้งพ่อใหญ่ให้เขาให้กินบาดนี้ โอ้ยทั้งสิขากันในเฮือนบาดนี้ พ่อใหญ่เราเป็นคนแบบว่า เป๊ะๆตรงเวลาเป๊ะๆเนาะเลิกงานมากก็ได้ เฮ็ดกับข้าวถาเมียอีเมียก็สิตายนำผมบาด ได้รับคำสั่ง คุณลูกสั่งอย่าหาทำนะแม่อย่าหาทำอีกนะว่าซั่น จัดการตามหนูบอกเลยทำแบบนี้แบบนี้ กินข้าวกินเหล้ากับป้าป้าเสร็จแล้วโทรหาหนูกลับคืนนะ ให้กูมักไว้โดนปานใดนี่กูมักแล้วกูสิไปกินข้าวนี่พ่อมึงด่ามึงได้ยินเสียงด่าบ่ว่าซั่นหัวหลายสิตาย ไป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  เสร็จแล้วก็รีบโทรมาว่าซั่นหนูยังไม่นอนหรอกคืนนี้ว่าซั่นสว่างเพิ่นว่าเออกูก็สว่างแล้วมึงคือกันละวะ กูหยุดเด้กูบ่ได้ฟ้าวว่าซั่นมักไว้โดนปานใดว่าซั่นว่า นานเท่าที่แม่จะหมักนั่นแหละ แม่ก็กรุณาไปหวีผมเป็นช่อเป็นช่อเหมือนแม่โกกผมนั่นแหละว่าซั่นว่า อันนี้กินเขาอิ่มแล้วได้บานกินเหล้าพร้อม ก็เลยมา หลังจากกินแล้วล้างถ้วยล้างจานแล้วแล้ว ก็เลยมาจัดการกระหนังหัวเจ้าของมัน หมักไว้แล้วแหละแต่ว่ามันยังบ่ได้เรียบร้อยมาเช็คความเรียบร้อยอีกรอบนึงนี่ อย่าหาทำว่าซั่นอย่าหาทำหนูรับไม่ได้หนูชอบว่าซั่น โอ้ยลูกก็ส่งมาที่ร้านหนูมีแบบนี้แบบนี้แม่ต้องสั่งแบบนี้แบบนี้ว่าซั่นโอ้ยซอยกัน แม่ก็ปึกแม่ก็ไปหาในอินเทอร์เน็ตมา เพื่อสิได้พี่น้อง ของมามื้อเช้านี่มื้อนี้ก็ซัดซะ เฮ็ดไปสั่น ที่หลังยายเฮ็ดสิเฮ็ดหยังก็ปรึกษาลูกก่อนเพิ่นว่าอ้าวกูก็บ่ได้คิด ว่ามันสิเป็นปัญหาไงสำหรับมึงก็เลยว่า ขนาดหนูทำที่ร้านหนูยังไม่ทำแบบแม่เลยว่าซั่น ห่วย กูเรียนสมัยเก่าเนาะจักปีแล้วกูเรียนมานี่สามสิบกว่าปีแล้วมึงสิให้จั่งใดแล้วว่าซั่นดอก เปิดร้านก็เปิดอยู่แล้วเป็นคันเปรียบเทียบกับเป็นอิหยังล่ะเป็นช่างเสริมสวยสมัยเก่าเนาะ เสร็จแล้วเราโทรมาว่าซั่น เดี๋ยวกูไปกินเหล้าก่อนแล้วมึงสิกูมักไว้โดนบ่ได้ ยิ่งยิ่งนานได้เท่าไหร่ยิ่งดีว่าซั่น เขาสั่งให้ทั้งหมดสามขวดเขาให้สั่งทั้งหมดสามขวดนี่ขวดแรกเพิ่งใส่บัดนี้มันหัวลายสิตาย แม่ก็โง่โง่ ต้นกูเปิดจังไหนกูเปิดบ่เป็นว่าซั่น <laughs> เปิดฝานี่น้ำยาสิพุ่งโอ๊ยทำไมทำอย่างนั้นปิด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 โอ้ยเนาะใจแม่นเชยหมุนแบบนี้ว่าสั่นฝามันจะเด้งโอ้ยผากมึงหันกูสลาดกูสิได้ถามมึงตีว่าซั่นบอก ห่วยคนเฮาก็ต้องยอมรับเด้ อันใดฮู้อันใดบ่ฮู้เนาะ บ้านนี้เรียบร้อยแล้วมักแล้วไปโทรหามันก่อนพี่น้อง มันรออัน ท่านแม่โทรไปอยู่นี่ บ่ให้เบิ่งบ่ให้เบิ่ง แต่มันบอกว่า ครั้งแรกเลยให้ใส่ตัวนี้ก่อน แล้ว ต่อไปจังใส่ตัวอีกตัวนึงว่าซั่นเพราะว่าซื้อมาทั้งหมดสามตัวเนาะ เดี๋ยวโทรหามันก่อน และแล้วก็ถูกใจมันผิดใจอีแม่ ผิดใจมึงอีแม่เสียเงินโทรหามันแล้ว เรียบร้อยแล้วอีต้น แม่ล้างออกได้เลยแล้วก็ <coughs> อีกสองวันแม่ค่อยหมักอีกขวดหนึ่งนะแม่ว่าซั่นว่าเออ แม่ว่างไหมกูว่างเบิดเลย กูพร้อมใจที่สิเสียเงินแล้วว่าซั่นว่า อันแม่อย่าหาทำอีกนะผมแม่ปูโอเคว่าสั่น ให้นางใช้โทนนี้ตลอดผัดว่าเอากูก็งอกคือกันกับแม่ปูมึงสิมาบอกให้กูใส่โทนอื่นของแม่ปูคือใส่โทนเก่า เมื่อกี้หลังจากว่างสายของอีตนก็โทรไปหาแม่ปูแม่ปูว่า อันเป็นจังไดล่ะยายว่าซั่นว่า เอาผลบอกมาแล้ว คุณนายต้นว่าผมเธอใส่โทนสีนี้ไปตลอดจนกว่ามันสิงอกเต็มหัวว่าซั่นว่า ของเธอคุมโทนได้แต่ของแม่น้อย มันไม่ใช่สรุปแล้วก็คือว่าคนเฮาผมบ่คือกันค่ะ งอกบ่คือกันงอกอยู่แต่งอกบ่คือกัน ดังนั้นดังนั้น ฟังไว้เด้อฟังไว้ มึงอย่าหาทำ แต่ว่าลางเนื้อชอบลางยาก็คือคนมักอยากลองเนาะ อันนี้ มักไว้ ทั้งหมดแต่แต่เลิกงานมาเบ็ดเสร็จตอนนี้สามชั่วโมงกว่านะคะ ล้างมือก่อน เฮ้ย อันนี้คือยาสระผมค่ะแต่น้องต้นให้หมักนะคะอันนี้คือยาสระผมค่ะน้องต้นให้หมักนะคะนี่นก็หมักแล้วเนาะค่ะ มานี่เดี๋ยวไปเอายานวดก่อนแป๊บหนึ่งลืม ไปเอามาละค่ะครีมนวด แล้วก็จะมีอีกขวดหนึ่งนะคะเดี๋ยวแม่หน่อยไปขอล้างผมก่อนเด้อ อันนี้ครั้งที่หนึ่งนะคะก็จะได้ประมาณนี้นะ มีผู้ลางคนลุ้นนำ Jag har filmat. Kan säga hej.
Hej. Hej. Hej, hej.
ลุ้นนำเมีย
Ja,
Vad tänker
Kiitos.
uh, vad tänker det på färdig? Det är okej eller inte?
Ja, it's okay.
เจ้าคือว่าสีผมข่อยอันใหม่ดีขึ้นบ่เพิ่นว่า สำหรับข่อยก็ถือว่า จากสีเหลืองเนาะกลายเป็นสีนี้ ไปสวมก็ได้บัดนี้ <laughs> ไปหยังหัว ไปถ่ายในสวมสั่งคนมายืนซอลอ
Mycket från mosquitoes.
อ๋อ เพิ่นว่าอิหยังก็งามหมดยกเว้นนั้น ห้อย ห้อยยุงกัดว่าซั่นโอ้ยเจ้าอย่าบอกคำนี้ ผิดใจข่อยอย่างแห้ง เดี๋ยวเราจะทำรอบที่สองต่อไปนะคะ เอาละจ้ะหลังจากแม่น้อยสระผม หมักรอบแรกไปแล้วเนาะ ผ่านมาสองวันนะคะแม่น้อยก็จะหมัก รอบสอง ก็เป็นยาสระผมทั้งหมดทุกขวดนี่แหละค่ะมันเป็นยาสระผมนะคะ รอบสองจะใช้ยาสระผมสีม่วงค่ะบัดนี้ รอบแรกจริงๆบ่ต้องสระผมค่ะแต่แม่น้อยบ่รู้แม่น้อยไปถามน้องต้นก่อนก็เลยบ่ได้สระอันก็เลยไปสระผมก่อนก็เลยต้องเป่านะคะ ของพวกนี้บ่ต้อง บ่ต้องสระผมก่อนเด้อค่ะเพราะมันเป็นเฟสซ่าสระผมซุ่มนี่ รอบสองแม่น้อยบ่ได้สระผมก่อนนะคะ เอาเลย ถ้าจะให้ติดดีก็คือใช้ผมแห้งๆจะดีที่สุด อันนี้น้องต้นบอกมาแล้วเนาะ เอาค่อยบีบมันคือบ่ออกละบาด ของมันใหม่ มันจะออกได้ไงไม่เปิดขวด บ้าไปแล้ว <coughs> ขวดแรกเปิดบ่เป็นขวดสองก็ยังเปิดบ่เป็นอยู่ อ่า อันนี้ก็คือแชมพูม่วงนะคะ ใส่ลงไปได้จ้ะ ชุดนี้ก็จะเป็นชุดสำหรับเฮ็ดผมโดยตรงเลยนะคะพี่น้องค่ะ สำหรับเฮ็ดสีโดยตรงสละแล้วหนึ่งชุด สองชุดกับสีขาวไหมมันเป็นหนึ่งชุดสองชุดทั้งหมดนะ เราก็จะใส่ลงไปให้ทั่วหัวเลยจ้ะ ค่อยๆแบ่งช่อมาใส่ขันยานบ่ขันยานมันบ่ทั่วนะคะ ยิ่งเรามีเวลาทิ้งนานแค่ไหนยิ่งดีนะคะน้องต้นบอกว่าถ้ามีเวลามักไว้นานแค่ใดแห่งดีเพราะว่าบ่มีผลเสียเพราะตัวนี้เป็นยาสระผมค่ะ ว่ามันสีว่ามัน สีเฮ็ดผมนะคะเป็นยาสระผมแต่ให้สี ซึ่งคนละแบบกับยาสระผมที่แม่น้อยเคยเฮ็ดเด้อจ้ะเด้อคนละแบบเลย คนละแบบกันเลยจ้า แล้วก็หวีไปด้วยนะคะให้มันทั่วค่ะ เดี๋ยวแม่น้อยขอเฮ็ดก่อนมันสิยาวเด้อพี่น้องเด้อเฮ็ดเสร็จแล้วจะมาเบิ่งเด้อ ขอมักเดี๋ยวสิให้เบิ่งตอนมักเสร็จนะคะ เอาละค่ะทั่วหัวแล้วนะคะ เฮาก็จะ มักไว้ อันนี้แม่น้อยก็บ่ได้บอกว่าสิเอาไว้โดนไว้นานซ้ำใดเอาท่อแม่น้อยไว้เนาะ เป็นชั่วโมงอยู่แล้วล่ะ เพราะว่าน้องต้นบอกว่าเอาไว้นาน มันก็ติดดียิ่งติดดีว่าสั่น เอาละเรียบร้อยแล้วบัดนี้เดี๋ยวมารอตอนตอนล่างเนาะ แค่นี้ก็พอแล้วทีนี้รอตอนล้างนะคะ หลังจากลงสีม่วงแล้วนะคะแม่น้อยหมักไว้สามชั่วโมงค่ะ หลับไปหนึ่งตื่นนะคะ เราก็จะได้สีแบบ balance แล้วก็ soft ลง ตัวนี้จะเป็นยาสระผมนะคะ ทำแบบตัวหนึ่งจะเป็นตัวควบคุมสีเหลืองของเอ่อความเหลืองของเส้นผมนะคะ ควบคุมเม็ดสี อีกตัวหนึ่งจะเป็นตัวไห่สีนะคะ นี่คือสองรอบ ต่อไปก็จะใช้ยี่ห้อนี้ไปตลอดเด้อ การต่อไปสิบ่ได้เฮ็ดสีผมแล้วค่ะพี่น้อง จะใส่เป็นยาสระผมรุ่นนี้นะคะ ไม่เหมือนกันนะกับรุ่นที่น้อยซื้อรอบแล้วรอบที่แล้วนะคะ อันนี้คือเป็นแฟซ่า แฟซ่าเลยมักไว้ด้านแค่ไหนก็บ่เสียผมนะ เห็นไหมจากหัวหัวแม่น้อยเหลืองๆขาวๆเนาะ ครั้งแรกก็ใช้สีดำไป ครั้งที่สองใช้สีม่วงก็จะได้สีนี้แล้วนะคะ สระไปเรื่อยๆ สีจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ แล้วก็จะได้สีสวย พอเขาสิใส่ยี่ห้อนี้ไปเรื่อยๆอย่าฝ่าไล่ตาเด้อ สวยแล้ว สวยบ่สีนี่ มีเหลือบๆม่วงหน่อยนึงเพราะเขาเพิ่งเฮ็ดครั้งแรกเนาะ เราก็จะสระไปเรื่อยๆนะคะ ผสมกันบ้าง เอาม่วงกระดำผสมกันมัก มักแล้วก็ สระผมแห้งแบบทิ้งไว้นะคะ บางครั้งอาจจะเอาม่วงกระดำผสมกัน บางครั้งอาจจะเอาดำอย่างเดียว บางครั้งอาจจะเอาม่วงเขาก็เฮ็ดสลับไปเรื่อยๆค่ะ เขาก็จะได้สีผมที่สวยและเป็นธรรมชาติแล้วก็คุมโทนได้เลยนะคะ เห็นบ่คะจากแม่น้อยเฮ็ดสีที่แบบว่าน้องต้นรับไม่ได้ว่าซั่นแม่แก้ด่วน เพียงแค่สองครั้งก็เห็นความแตกต่างแล้วนะจ๊ะ งามดีนะพี่น้องเนาะงามดีเด้ เห็นบ่เบิ่งข้างหลังเห็นบ่ มันจะเป็นมันเอ่อมันจะอยู่ในโทนสีมนนะคะ โทนสีมน ที่ดูแบบไม่น่าเกลียดแล้วก็สวย มีความภูมิใจนำเสนอ สีผม แค่สระสองครั้งนะเนี่ย แชมพูนี้เราจะใช้ไปยันตายจ้า เพื่อนว่าถือใจสีแล้วนะ หม่น หม่นประกายม่วง ยิ่งสระยิ่งสวยนะคะ
Nej, det jag snart är kvar. Jag bara, bara, jag bara för några
Botten
Hej Mina! Jag kvar en faktura här.
เอาล่ะจ้าหลังจากแม่น้อยสวยแล้วนะคะสระสองครั้งเองนะ สุดท้ายไปที่มั่นเฉลยแล้วสระเสร็จแล้วก็ไปตัดผมมานะคะ สุดท้ายไปที่มั่นสวยด้วยอะไร สวยด้วยเหล่านี้นะคะสามขวด มันคือ Mint Shake นะคะ <coughs> Mint Shake Icy Blonde อันนี้เป็นแชมพู อันนี้ Mint Shake Icy Blonde ยาสระ ส่วนอันนี้เป็น Silver Shine นะคะ Silver Shine แชมพูหรือว่าแชมพูม่วงนั่นเองนะคะ วิธีใช้ก็ตามที่แม่หน่อยบอกเนาะค่ะเนาะในคลิปบอกไปแล้วนะคะ ถ้าอยากสวยก็จัดมาค่ะ ลงทุนหน่อยแล้วจะได้สวยแล้วก็จะได้ดีแม่หน่อยบอกเลยว่าสีสวยมันจะออก มันจะคุ้ม มันจะคุมโทนละกะบอนสัวอามันจะคุมโทนเป็นบรอนซ์ soft แล้วก็ประกายม่วงค่ะถ้าซักไปนานๆก็จะเป็นสีม่วงเลยค่ะ เพราะตอนนี้แม่น้อยเพิ่งซักได้แค่สองเทือนะคะ มันก็สิค่อยๆเข้าไปในเม็ดสีของผมนะคะ มันจะเข้าไปในเม็ดผมนะคะก็เอออย่างเม็ดอนูของผม ซึ่งต่อไปจะใช้แชมพูนี้ไปตลอดนะคะ คนละอย่างกับแชมพูสีม่วงที่ซื้อมานะคะ มันคนละอย่างไม่ใช่ตัวนี้นะคะ อันนี้ก็มีอยู่ยังไม่ได้แกะก็มีอันที่แกะแล้วก็มีน้องต้นสั่งด่วนแก้ด่วนแก้ด่วนสำหรับคนที่อยู่เมืองไทย มีปัญหาเรื่องผม <coughs> โกกสีผมแล้วบ่ได้ดังใจหรือปัญหาเรื่องอ่าฟอกสีผมแล้วมันออกสีเหลือง แล้วสิคุมโทนบ่ได้แล้วก็เฮ็ดสีบ่ได้สำหรับโดยปกติ ไม่ว่าจะเป็นผมหงอกหรือผมไม่หงอกปรึกษาได้ที่ <coughs> น้องต้นนะคะ หรือซื้อร้านว่า ต้นแฮพะเยานะคะ ร้านเสริมสวยต้นแฮพะเยา พิมพ์ใน เฟซบุ๊ก ก็จะเจอนางแล้วก็ปรึกษานางได้ ส่วนผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ ที่เมืองไทยน้องต้นแฮจำหน่ายแล้วก็ปรึกษาเรื่องเส้นผมได้ ส่วนตัวนี้แม่น้อยซื้อในโซนยุโรปนะคะแม่น้อยซื้อแพงบอเบ็ดเซ็ตอยู่ประมาณพันโคนนะคะพันโคนก็ประมาณ สามพัน กว่าบาท แต่มันก็ใส่ได้นานเพราะขวดละลิตรเลยเด้ ตัวนี้คือตัวคุมตัวซับผมเนาะแล้วก็ตัวนวด แล้วก็ตัวสีม่วง ตัวสีม่วงนี่บ่แพง ตัวสีม่วงนี่ถ้าบางร้านก็สองร้อยบางร้านก็แล้วแต่เขาจะซื้อได้นะคะ แล้วแต่เราจะซื้อได้ นี่แหละค่ะ สวยแท้และสวยนาน สวยแบบบ่ต้องไปวุ่นวายกับร้านซับร้านตัดผมอีกเลยนะคะ วิธีหมักวิธีอะไรมันก็บอกไปแล้วแล้วก็ใส่วิธียังไงก็ไปเบิ่งเอานะคะ เอาล่ะค่ะ เปิดเผยแล้วจ้าเดี๋ยวรักจากใจจ้า รักนะจุ๊บจุ๊บสวยแท้แน่นอนและสวยมั่นคง ไม่ต้องเสียเงินให้วุ่นวายต่อไปใช้แค่ยาสระก็พอ